มีหรือเปล่า เอ้า มีครับผม นี่ขาวลากๆ เลย นี่ มีโตครับ มีโต <laughs> 20 หลังก็ทำงานเหมือนกันจ้า นี่ ว่านี่ไง นี่ไง นี่ไง อย่า ไม่ต้องขึ้นมาเลย ขึ้นมาเลย ขึ้นมาเลย หลังนี้ครับผม โอ้ กลมแท้ โอ้ ถึงยังนะ เอา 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 เฮ้ย เฮ้ย เอา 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 เฮ้ย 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 โอ้ พันหญ้าครับผม พันหญ้า สวัสดีครับ พบกับผมในช่องช่างจ่อยครับผม มื้อนี้ก็พาออกมาหาอยากหากินคือเก่าครับ พาออกมาใส่เบ็ดเนาะครับเนาะ มาใส่เบ็ด มื้อนี้สิเป็นหมายในคลองครับ หมายในคลอง เอามา 20 หลังพอ ก็เขียดเหลืออยู่ประมาณสัก 20 กว่าตัวครับผม จากคลิปที่แล้วนะครับเนาะ คลองนี่ก็เป็นคลองต่อจากคลิปก่อนพู้นครับผม ที่ช่างจ่อยได้ปลากดใหญ่ครับ มื้อนี้สิมาเน้นเป็นปลากดครับ เป็นปลาฉลามน้ำจืดเนาะครับเนาะ เดี๋ยวรอลุ้นกันเบิ่งครับ ว่าสิมีแต้มมีโตบ่มื้อนี้ ไป ตอนนี้ครับไปใส่กันก่อนครับผม มาเหยื่อเขียดครับผมมื้อนี้ เหยื่อเขียด เหยื่อเขียดเหมือนเดิม โอ้ สองคลิปที่แล้วหมานครับผม หมาน ใส่เบ็ดในคลองกับหมายในทุ่งนาเนี่ยครับ คลิปนี้เหลือเขียดอยู่ประมาณสัก 20 กว่าตัวครับผม 20 กว่าตัวเลยมาเน้นเป็นในคลองครับผม เน้นปลาฉลามน้ำจืดนะครับเนาะ ปลากดครับผม ตอนนี้ช่างจ่อยก็ใส่ได้มาห้าหกหลังแล้วครับ ไปกันต่อครับผม ครับผม ตอนนี้ช่างจ่อยก็ใส่เบ็ดเสร็จเรียบร้อยครับ 20 หลัง 20 หลังครับ เขียดเหลืออยู่ประมาณสักห้าหกตัวครับ น่าจะพอยามอยู่มั้งจักเที่ยวนึงนะครับเนาะ ใส่กันเลาะจับมาพร้อม เดี๋ยวตอนแลงครับมาลุ้นกันครับ จักเที่ยวนึงครับ แต่ตอนนี้ลุ้นตอนขากลับก่อนครับ ภารกิจตามล่าหาปลากดเฮาจะสำเร็จหรือเปล่าครับ ด้วยเบ็ด 20 หลัง ใส่เบ็ดในคลองครับผม ไป <laughs> ครับผม เบิ่งหลังนี้ครับ หลังในทุ่งนาครับผม ใส่ไว้สองหลังในทุ่งนาครับผม นอกนั้นลงคลองไปเลย หวังปลากดครับ อันนี้เห็นมันสวยครับ เห็นหมายมันสวยก็เลยลองใส่เบิ่งครับผม เป็นไงบุนี่ มีตัวหรือเปล่า มีหรือเปล่า มีหรือเปล่า เอ้า มีครับผม นี่ขาวลากๆ เลย นี่ นี่ครับผมนี่ ตุยอีกแล้วมั้ง นี่ครับ ใส่เมื่อกี้นี่จะตุยเลย เบิ่งกลับมาครับผม แต้มแรก นี่แหละ ช่างจ่อยไปใส่ในกระทงนาเนี่ย แบบนี้เนี่ย มีแต่ปลาค่อป๊อก <laughs> ส่วนมากที่ได้ในคลองครับ มีแต่ตัวใหญ่ นี่ตุยแล้ว กินเลิกซะด้วยนะ ตัวนี้น้อยก็ได้ อ่ะ ปลดได้อยู่ครับ เรียบร้อย แต้มแรกแหกหมาน ก็ยังได้ว่าถือว่ามีแต้มอยู่ครับ รอลุ้นปลากด รอลุ้นปลากด ในคลองช่างจ่อยใส่ไว้ 18 หลัง ในทุ่งนาเห็นหมายสวยใส่ไว้สองหลัง ครับผม ตอนนี้ช่างจ่อยก็เบิ่งมาเบิดเรียบร้อยครับ เลาะมาเรื่อยๆ ฮอดรถแล้วแหละ ได้มาแต้มหนึ่ง ปลาค่อป๊อกได้ในทุ่งนาครับผม เดี๋ยวรอลุ้นคืนนี้ครับ ลุ้นปลากดครับ ภารกิจเฮาคือตามล่าหาปลากดฉลามนำ้จืดครับผม ไป ตอนนี้กลับบ้านก่อน จักพุ้นแหละ ทุ่ม 2 ทุ่มเลยครับ จะออกมาเบิ่ง โอ้ สวัสดีตอนทุ่มหนึ่งครับผม <laughs> ออกมาหายามเบ็ดกันครับ เราจะมีแต้มมีตัวไหม ภารกิจเฮาสิสำเร็จบ่ครับ ตามหาปลากดครับผม ดูหลังแรกกันสิเป็นยังไง โอ้โห โอ้โห ได้การครับผม ปลาหยัง โอ้โห ปลาอะไรมาดูสิ ภารกิจจะสำเร็จไวขนาดนั้นเชียวเลย โอ้โห ปลาค่อครับผม ปลาค่อ อียะ เรียบร้อย ขึ้นมาเลย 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 นี่ เรียบร้อยครับ ปลาค่อ โอ้ ไซส์สวยๆ ครับ โอ้โห มาเลยครับ หลังแรกเลย ไซส์งามๆ เลยนี่ โอ้โห เต็ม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 ๆ เป็นไงล่ะ ใส่ในคลองมันหมานอย่างนี้นี่เอง ใส่ถุงเขียดไปเลยครับผม แต้มแรก แต้มแรกของคืนนี้มาไวเลย มาหลังแรกเลยครับผม จะเป็นยังไงเนาะ เคาะกะลาให้มาดีใจหรือเปล่าก็บ่รู้หรอกครับเนาะ อ้าว เดี๋ยวใส่ไปอีกครับผม ฟ้าก็เหลื่อมมิบมับมิบมับครับผม ไปลุ้นกันที่ ไปลุ้นกันอีกสิ ภารกิจเราจะเป็นยังไง ตามล่าหาปลากดเรา เป็นยังไง เป็นยังไง นี่ในคลองครับ ตามล่าหาปลากด โอ้โห นิ่งกิ๊กครับผม เหยื่อยังอยู่เหมือนเดิม ลุ้นกันไปเรื่อยๆ ครับ ลุ้นกันไปเรื่อยๆ อู้ เบิ่งเบ็ดคันนี้ครับ โอ้ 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 เบ็ดคันนี้ โอ้ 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 พุ้นน่ะ อู้ อหย่างมันดึงไปปานนั้น อยู่บ่ล่ะแบบนี้ ดึงไปใส่กอไผ่ซะด้วยนะ โอ้ บ่อยู่ครับผม โอ้ อุตส่าห์ว่ามายามไวแหละครับผม มาทุ่มหนึ่งครับนี่ โอ้โห ยังบ่ทันอยู่ ยังหลุด อ่ะ ลุ้นกันไปเรื่อยๆ ครับผม ลุ้นกันไปเรื่อยๆ ครับ ลุ้นกันไปเรื่อยๆ เป็นยังไงหลังนี้ ฮะ โอ้ มีโตครับ มีโต มีโตครับ มีโต <laughs> 20 หลังก็ทำงานเหมือนกันนะจ๊ะ นี่ ปลาค่อครับ ปลาค่อ ภารกิจเรายังไม่สำเร็จครับผม ภารกิจเรายังไม่สำเร็จ ปลาช่อนอีกหนึ่งแต้มครับผม นี่ กินเลิกซะอีกแล้ว ออกแล้วครับ โอ้โห ออกแล้ว นี่ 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 อีกหนึ่งแต้ม ครับผม เบ็ดขาดเลยครับหลังนี้ อ๋อ ปลาหยังกินจังซี่ โอ้ ขาดเลยครับผม ขนาดบ่มีแนวพันด้วยนี่ โอ้ สายลีด ช่างจ่อยใส่ลีดน้อยโพดครับ ช่างจ่อยใส่ไว้ ลีดไว้ 15 ปอนด์ครับผม เดี๋ยวต้องเปลี่ยนสายใหม่ครับผม ไป ไปลุ้นกันต่อครับ ตัวใดหลุดไปก็ปล่อยทำพันธุ์ครับผม ครับผม ช่างจ่อยก็กลับมาฮอดรถแล้วครับ มาเบิ่งผลงานเฮาคืนนี้ นี่ครับผม นี่ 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 ได้สองแต้มครับ คืนนี้ คืนนี้ได้สองแต้ม แล้วก็ตอนขากลับมาน่ะได้แต้มหนึ่ง นี่ได้สองแต้ม ใส่สวยๆ เลยนี่ แต่ฉลามน้ำจืดเฮายังบ่เห็นหน้าเลย ไป คืนนี้เฮากลับไปนอนก่อนครับ มื้อเช้าค่อยมาเก็บกัน ไปครับไป ครับผม สวัสดียามเช้าๆ ครับผม พามาเก็บเบ็ด 20 หลังเฮาละ ตามล่าหาปลาฉลามน้ำจืด <laughs> เป็นยังไงนะครับเนาะ เช้านี่ เมื่อคืนนี่ก็ได้ไปสองแต้ม ตอนใส่แล้วได้ไปแต้มหนึ่ง ไปสามแต้มนะครับผม ปลาค่อ แต่ฉลามน้ำจืดยังบ่ได้ครับผม ใส่ในคลองอย่างเดียวเลยครับ 20 หลัง เป็นยังไง เป็นยังไง โอ้ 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 เกือบสิล่มตลอดเลย เอ๊ะ มันเป็นยังไง อ้าว มูบอีกแล้ว หลังนี่มูบอีกแล้ว เป็นยังไง มีตัวบ่ มีบ่ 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 ฮะ ฮะ อ้าว มีครับผม อ้าว ตุย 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 เป็นยังไง ตุยบ่ นี่ครับ นี่ นี่ ตุยเรียบร้อยนี่ นี่ เอาละ ไป พู้นแหละ ขึ้นไปเทิงถนนพู้นละครับผม นี่ เมื่อกี้นี่ช่างจ่อยของอันนี้ <laughs> โอเค โอเค แต้มแรกมาแล้ว นี่ครับผม หนึ่งแต้ม ปลาตุย นี่ครับ ตุย ปลาตุย ตุยก็เอาครับผม แพหลังทอดครับผม โอ้ย เบิ่งเขียดยังเต็มปากอยู่เลย เห็นตีนบ่ เห็นตีนบ่ครับ <laughs> โอ้ย เขียดตัวบักใหญ่กินได้เสยครับผมนี่ เอา เก็บ เก็บ เดี๋ยวเฮาสิยามเบิ่งขึ้นไปก่อนครับ แล้วค่อยเก็บหลบลงมานะครับเนาะ เอาไป หนึ่งแต้ม งาม ไปครับผม ไปต่อ ไปลุ้นกันต่อครับผม จะเป็นอย่างไร ฝั่งนี้เป็นทุ่งนา ฝั่งนี้เป็นคลอง ตอนที่แรกช่างจ่อยใส่พุ้น ใส่ไว้ในทุ่งนา คลิปก่อนพุ้นครับ บ่ถืก เลยมาใส่ไว้ทางนี้ครับ เป็นจังใดครับผม เป็นจังใด เป็นจังใดครับผม นี่ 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 เห็นบ่ครับ นั่น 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 ดำขลืออยู่นั่น นั่น ดำขลืออยู่นั่นครับ นั่น นี่ เป็นจังใด ว่าแล้วมันต้องมีตัว ทำเลแบบนี้ มันต้องมีตัว นี่ไง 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 อย่า ไม่ต้องขึ้นมาเลย ขึ้นมาเลย ขึ้นมาเลย นี่ นี่ครับผม นี่ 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 เอาละ ปลดก่อน ช่างจ่อยปลดก่อน แต้มที่สอง มาแล้วครับผม แต้มที่สอง ปลาค่ออีกแล้ว <laughs> ฉลามน้ำจืดยังบ่เห็นเลย โอ้ย ภารกิจจะสำเร็จบ่เนาะครับเนาะ ลุ้นไปนำกัน ลุ้นไปนำกัน โอ้ย มื้อนี้ ภารกิจจะสำเร็จหรือเปล่า ลุ้นไปด้วยกันนะจ๊ะ วันนี้ อือหือ กินลึกอีกแล้วครับ แต่ละตัวนี่กินเลิกๆ ทั้งนั้นเลย ตัวน้อยๆ หนึ่งก็ได้ เรียบร้อยครับผม นี่ อีกหนึ่งแต้ม แต่ยังไม่ใช่ฉลามน้ำจืดครับผม ยังบ่แม่น ยังบ่แม่น บ่แม่นก็เก็บไปก่อน ใส่เบ็ด 20 หลังครับผม รอบนี้เขียดเหลือหน่อย พอดีเขียดเบิดพอดี ได้ใส่เหยื่อหอยไว้สองสามหลังนะครับเมื่อคืนนี้ ไปกันต่อครับผม จะเป็นอย่างไร ฉลามน้ำจืดเฮานี่สิเห็นหน้าเห็นตาบ่น้อมื้อนี้ โอ้ เงียบกริบครับผม เหยื่อหล่อน ไปลุ้นกันต่อครับผม ลุ้นกันไปเรื่อยๆ ลุ้นกันไปเรื่อยๆ ฉลามน้ำจืดเรา โอ้ เบิ่งเบ็ดหลังนี้ครับผม โอ้ คือกลมคักแท้ เฮ้ย ถืกยังนะ เฮ้ย เฮ้ย เอา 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 โอ้ เฮ้ย เฮ้ย เอา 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 เฮ้ย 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 โอ้ พันหญ้าครับผม พันหญ้า ขึ้นได้บ่เนาะบัดนี้ ขึ้นได้บ่เนาะบัดนี้ โอ้ ถืก ถืก โอ้ ใส่สวยอยู่ครับ ใส่สวยอยู่ เอา ขึ้นมาเลย เฮ้ย ขึ้นมาเลยครับผมนี่ เออ บ่ได้ฉลามน้ำจืดก็นี่ก็ยังดีครับผมนี่ ใส่สวยๆ ฉลามน้ำจืด โอ้ เบิ่งคันพุ้นนะ คันในทุ่งนาก้มอยู่ครับผม คันนู้นก้มอยู่ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกัน เป็นอย่างไร เป็นอย่างไร ก้มอยู่ตัว ก้มอยู่ตัว โอ้ย หลุดครับผมคันนี้ ไปปลดกันก่อน แต้มครับผม นี่ ไซส์นี่สวยเติบครับผม คืออยู่ คืออยู่ ไซส์นี้คืออยู่ แต้มที่ 3 ครับของเช้านี้ เบ็ด 20 หลังครับผม บ่ต้องใส่หลาย <laughs> ใส่ 40 50 ประมาณ โอ้ ใส่ทีละ 50 60 ไปว่าไกล เขาล่างเนี่ยอย่างนี้ บ่ค่อยหมานครับ บ่หมานเลย ใส่ 20 หลังอยู่เลาะบ้านเจ้าของครับ คลองเลาะบ้านนี่แหละ หมานเสย คลิปที่แล้วก็หมานนะครับ คลิปที่แล้วก็หมาน คลิปก่อนพู้นก็หมานครับ ใส่เลาะคลอง ช่างจ่อยว่าปลามันอาจจะเริ่มใกล้ลงคลองแล้วครับผมนี่ ใส่สวยๆ เลยดิ มันกินเลิกทุกตัวเลยครับผม เบิ่งบรรยากาศไว้นะครับ บรรยากาศท่งไฮ่ท่งนา บ้านนอกบ้านนาเฮาพุ้น ทางหลังช่างจ่อยพุ้น โอ้ย เขียว เช้ามานี่ได้ออกกำลังกาย ได้สูดอากาศบริสุทธิ์ครับผม ใส่เบ็ดนี่ก็ ถ้าบ่ได้ปลาก็มีประโยชน์เลยครับ ย่างออกกำลังกายตอนเช้า <laughs> เออ นี่ครับผม ตัวนี้เต็มกำครับ ตัวนี้เต็มกำ <laughs> แต้มที่ 3 ครับผม นี่ ไปกันต่อครับผม ไป ครับผม เบ็ดเฮาก็สิเหลือบ่หลายหลังแล้วครับ ประมาณสามสี่หลัง สามสี่หลังแล้วเป็นเหยื่อเขียดตายด้วย เหยื่อบักหอยด้วยครับผม อยู่ท้ายๆ เนาะครับเนาะ ฉลามน้ำจืดเฮาสิเป็นจังได สิสำเร็จหรือเปล่า ฝากความหวังไว้ที่สี่หลังสุดท้ายนี่แหละครับผม ไปครับ <laughs> เป็นอย่างไร ไปดูซิ โอ้โห เหมือนน้ำจะขึ้นครับผมนี่ เบ็ด หัวเบ็ดจมปูดๆ เลยเนี่ย ตัวนี้เป็นเขียดตุยครับ ช่างจ่อยเสียบไว้ นี่ครับ ครับผม อยู่จุดนี้ก็สามหลังสุดท้ายครับผม สามหลังสุดท้าย จะเป็นอย่างไร โอ้โห น้ำไหลแฮงเลยมื้อนี้ บึมบึมบึมเลย เมื่อวานยังไหลแฮงบ่ปานนี้น้ำเมื่อวาน โอ้ย เขียดยังอยู่คือเก่า กะว่าฉลามน้ำจืดมันสิมาเล่นน้ำไหลเนี่ย เงียบกริบครับผม ฟังนี่ดิ โอ้ ปู้ ฟังนี่ โอ้ย นี่ ฟาดขึ้นไปพุ้นครับพุ้น เบ็ด ตัวเบ็ดพุ้น ฟาดขึ้นป่าหญ้าพุ้น เออ เอา ไปเบิ่งหลังสุดท้ายกัน จะได้เก็บเบ็ดกลับไป หลังสุดท้ายนี่เป็นเขียดตุย ช่างจ่อยเสียบไว้เมื่อวาน เป็นเขียดตุยนะจ๊ะ เขียดมันตุยแล้วเลยเสียบไว้ เงียบกริบครับผมนี่ โอเค เก็บเบ็ดกลับครับผม ไปสรุปแต้มสรุปตัวกันอยู่รถครับ ครับผม ช่างจ่อยเก็บเบ็ดกลับมาเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งผลงานกันครับผม โอ้ น่าเสียดายครับ รอบนี้บ่ได้ครับ ฉลามน้ำจืดบ่ได้ บ่ได้ฉลามน้ำจืด แต่ยังได้ปลาค่อครับผม ได้ปลาค่อเด้อ นะ เดี๋ยวมาเบิ่งผลงานกันครับ ครับผม นี่คือผลงานของเฮา เช้านี้ได้สามแต้มครับผม หนึ่ง สอง สาม ก็เบ็ด 20 หลังแล้วครับเนาะ เมื่อวานนี่ก็ได้สามแต้ม เออ เมื่อวานได้แต้มหนึ่งตอนยามกลับ แล้วก็รอบยามกลางคืนได้สองแต้มครับ เป็นหกแต้มครับ สำหรับเบ็ด 20 หลังนะครับเนาะ ว่าสิมาตามหาฉลามน้ำจืดครับ บ่ได้ครับผม ฉลามน้ำจืดบ่ได้ ก็ได้ปลาค่อไป พอได้ป่น พอได้กินอยู่ครับผม ครับผม ก็ขอบคุณหลายๆ นะครับเด้อ สำหรับผู้ที่เบิ่งมาจนจบคลิปนะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆ สำหรับคลิปนี้ช่างจ่อยก็ลาไปส่ำนี้ครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ ภารกิจบ่สำเร็จครับผม <laughs>